คาถาก็ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีเมื่อวานนี่ก็สิบกว่านาที อ่ะก็ ขอเจริญพรนะ ญาติโยมสาธุชนทุกคนท่าน นั่งตามสบายโยมนะ เดี๋ยวต่อไฟฟังนะอนุโมทนาคาถา นะเพื่อยังศรัทธาของพวกเรานะให้มันเกิดขึ้น นะพูดถึงศรัทธาก็คือความเชื่อนั่นแหละนะเชื่อในคำสอน นะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะผู้ที่มีศรัทธาเนี่ย นะถือว่าเป็นผู้ที่ยังบ่ขาดทุนนะ เออเพราะว่าศรัทธาเนี่ยมันเป็นรากเป็น เป็นรากเหง้านะของคุณความดี นะแต่ศรัทธาเนี่ยมันก็มีอยู่สองอย่างนะ นะศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญา กับอีกศรัทธาหนึ่งแบบบ่ประกอบไปด้วยปัญญานะ ศรัทธาบางคนนี่เขาเชื่อก็เชื่อตามเขา นะนะขาดการไตร่ตรองนะ แต่อีกศรัทธาตัวนึงคือศรัทธาเราพิจารณาแล้วมันเกิดปัญญาขึ้น นี่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศรัทธาเนี่ยมันมันจะเจริญเกิดขึ้นหรือมันเนี่ยมันต้องอาศัย พลังสติพลังปัญญาด้วย นะในการพิจารณาในการศึกษาดู เหมือนกับอาตมาจะยกหัวข้อให้ญาติโยมได้ ศึกษาได้พิจารณา มันเป็นหัวข้อธรรมะง่ายๆ แต่คนส่วนมากเนี่ย เนี่ยชอบมองข้าม เหมือนกับการปฏิบัติเนี่ยแหละ นะหลักของศีลห้าศีลแปดศีลสิบนี่ นะทุกคนมุ่งมุ่งเน้นไปในเรื่องของ ของศีลที่มันเป็นกขอ จนลืมไปว่าเนี่ย คนบางคนเนี่ย เขาบ่ได้ไปเอ่อยึดถือเอาศีลเป็นกขอนะ เหมือนกับยกตัวอย่างเหมือนกับท่านพระพาหิยะเนี่ย ท่านพระพาหิยะเนี่ยบ่ได้มีเข้ามาศีลมาเกี่ยวเลยโยมมีแค่ปัญญา เออปัญญาที่ท่านรู้รู้ตามความเป็นจริงแล้วท่านก็หลุดพ้น นะจนได้รับเอตทัคคะว่า ผู้ตรัสรู้เร็วพลันนะตรัสรู้รวดเร็วที่สุด เพียงแค่พูดจบปุ๊บเนี่ย นะกึ่งพระคาถาเนี่ยนะพาหิยะเห็นอย่างสักแต่ว่าเห็น รู้สักแต่ว่ารู้นะท่านก็บรรลุละ เห็นปะ แป๊บเดียวเอง นะเมื่อปัญญาของท่านเข้าใจในเนื้อหาเนื้อใจความ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย นะฟังปุ๊บเนี่ยเข้าใจทันทีเลย เมื่อเข้าใจแล้วก็ตัดขาดในขณะนั้น นะ นะบางครั้งนะพระองค์จึงเปรียบเทียบให้ฟังว่าผู้ที่ นะมีปัญญามีของเก่ามาแล้วเนี่ย นะสะสมบารมีมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะเพียงแค่ได้ยินได้ฟังก็สามารถบรรลุได้เลย เปรียบเสมือนบัวนะบัวที่มันมีอยู่สี่จำพวก นะบางคนก็เรียกว่าบัวสี่เหล่านั่นแหละ ได้แค่ อุคติตัญญูนะวิปจิตัญญูนัยยะ ปัตตะปรมะนี่มันมีอยู่สี่จำพวกอุคติตัญญูก็เพียงแค่ ยกหัวข้อขึ้นมา ฟังปุ๊บเข้าใจปุ๊บ บรรลุทันทีเลย เอ่อวิปจิก็คือเอ่อต้องอธิบายเพิ่มเติมนะเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเนี่ยเมื่อเข้าใจในคำอธิบายเนี่ย นะก็สามารถ หลุดพ้นได้ นะ ในเหมือนกับนี่แหละเหมือนกับท่านพระสารีบุตรเนี่ย ตอนเนี้ยท่านถวายงานพัด นะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ อ่าเขาคิชกูฏนะ เออ ตอนนั้นเนี่ยอ่าที่คานาคะนะไปตามหาลุงก็คือตามหาพระสารีบุตรนี่แหละ เออไปเห็นพระสารีบุตรถวายงานพัดอยู่ เออ นะก็เลยกล่าวเข้ามาโอ้ยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงข้าพเจ้าบ่ชอบใจว่าซั่น เออเข้ามาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเขาก็เจาะจงมาใส่กับตัวองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ เออ เมื่อ พระองค์แก้คำอธิบายโต้ตอบของที่คานาคะนะทำให้พระสารีบุตร บรรลุนะโยมนะ เห็นบ่ ไอ้ตรงนี้แหละอาตมาจึงพยายามเอ๊ะนี่พวกเราก็มาลองพิจารณาดู นะเหมือนกับเรายกหัวข้อธรรมะ อ่าที่ ที่พระพุทธเจ้าทรงอธิบายนะทรง อ่าเรียบเรียงขึ้นมาเนี่ย นะหรือแม้กระทั่งนะ อ่า ธรรมะแต่ละข้อแต่ละข้อเพื่อกระตุ้นให้ปัญญาของพวกเราเนี่ย ให้มันเห็นตาม เหมือนกับพระองค์กระตุ้นว่าเนี่ยพวกเราเนี่ย มีความแก่เป็นธรรมดานะ กระตุ้นว่าพวกเรามีความเจ็บไข้เป็นเรื่องธรรมดา กระตุ้นว่าพวกเรามีความตายเป็นเรื่องธรรมดา กระตุ้นว่าพวกเรามีความพลัดพราก นะเป็นเรื่องธรรมดา และกระตุ้นบอกว่าพวกเราเนี่ยมีมีเรื่องของกรรม มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เออเฮาเฮ็ดกรรมแบบใดไว้ เฮาจะได้รับกรรมแบบนั้น แล้วไอ้คำว่ากรรมเนี่ยพระองค์ก็บ่ได้หมายถึงเอากรรมที่เป็นฝ่าย อ่าฝ่ายอกุศลอย่างเดียว แต่พระองค์ก็ บ่ได้จำแนกว่าเอ้ยต้องเป็นกรรมฝ่ายบาปอย่างเดียวนะบ่แม่นนะกรรมมันก็มีอยู่สองอย่างนั่นแหละกรรมที่เป็นฝ่ายกุศล กับกรรมที่เป็นฝ่ายอกุศล เมื่อพวกเรามาพิจารณาเป็นไปตามลำดับโดยอาศัย โยนิโสมนสิการใคร่ครวญโดยปัญญาอันรอบคอบอย่างถี่ถ้วนแล้ว จึงได้เห็นว่าโอ้นี่ร่างกายของเราเนี่ยมันมีความแก่นะ เมื่อก่อนเนี่ยผมยังดำบัดนี้ผมเริ่มขาว แต่เมื่อก่อนเนี่ยกำลังวังชาเริ่มมีแต่เดี๋ยวนี้มันถดถอยไปมันแก่แก่ลงทุกขณะทุกขณะ นะดูซิเราจะยอมรับความเป็นจริงได้บ่ว่า ร่างกายของเราเนี่ยมันแก่ไป เมื่อนะร่างกายมันแก่แล้วเนี่ยคนที่มีปัญญาเนี่ยเขาก็จะพิจารณา เป็นตามลำดับลงมา เมื่อร่างกายมันแก่มันผุมันพังไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือหยัง พยาธิ โรคภัยก็จะเกิดขึ้น นะโรคภัยบ่ว่าจะเป็นโรค เลือดโรคโลหิตโรคความดันโรคเบาหวานโรคกรรมพันธุ์ต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยมันยังบ่เกิดขึ้น แต่ แต่เมื่ออยู่ปราศจากไปแล้วมันเริ่มเกิดขึ้นมันเริ่มฟูขึ้นมา เห็นบ่ เมื่อเมื่อคนทั้งหลายมาพิจารณาเบิ่งโอ้นี่เมื่อแก่เขาคักเนี่ยไปหามงหาหมอไปรักษารักษาก็รักษาบำบัดได้เป็น ชั่วครั้งชั่วคราว นะเมื่อรักษาบ่ไหวแล้ว รู้ตัวทันทีแล้วว่าร่างกายเนี่ยมันผุมันพังไปแล้ว สุดท้ายอีหยังดักท่า คือความตาย เมื่อนึกถึงความตายอาตมานึกถึงประเทศอินเดีย นะอาตมานึกถึงเมืองพาราณสี นะ คนคน พวกพราหมณ์เนี่ยพวกชาวฮินดูเนี่ย นะเมื่อเขาใกล้จะตายเนี่ยเขารู้ตัวว่าใกล้จะตายเนี่ย เขาจะหามเอา ให้พวกญาติเนี่ยเอาไปไว้อยู่ใกล้กับแม่น้ำคงคาเพราะเขาเชื่อมีความเชื่อว่าแม่น้ำคงคาเนี่ยมันเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ นะมันจะชำระร่างกายของเขาให้สะอาดบริสุทธิ์ นะเขาก็จะไปนอนเตรียมตัวตาย นะเตรียมตัวตายอยู่นั่นแหละคนมีเงินมีทองมีฐานะเนี่ยเขาก็จะสามารถ ซื้อฟืนไม้จันหอมได้ นะเอาไม้จันไม้ยังละมาเตรียมเผาไม้จันสองโดนสามโดนกับฟืนอีกพวกนึงละเมื่อเผาแล้วแล้วเขาก็เคลียร์ลงน้ำ ปันประเด็นก็คือที่อาตมาหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา คนที่พิจารณาความตายเนี่ยเขาได้เปรียบตรงนี้ คือเขารู้ตัวว่าเขาจะตายแล้วเขาบ่ได้ปรารถนาในทรัพย์สมบัติเขาจะสร้างลูกสร้างหลานเขาจะบอกลูกบอกหลาน แบ่งมรดกตกทอดต่างๆให้คนนั้นคนนี้เพราะว่าเขาจะต้องทิ้งละ เขาจะมาเช่าห้องอยู่ นะเช่าห้องจะมีสัปเหร่อเนี่ยเที่ยวเคาะประตูว่าตายยังเปิดเข้ามาเนี่ยตายยังอยู่ผู้เดียวนะ บ่มีญาติมาอ้อมข้างอ้อมแอวเหมือนกับเฮาอยู่ในโรงพยาบาลนะ เออเขาจะอยู่ห้องคนเดียวเขาแล้วเขาก็จะนึกถึง อ่าพระเจ้าของเขาที่เขาศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือ เออบางคนก็นับถือแต่ละคนก็นับถือที่แตกต่างกันในตามความเชื่อของเขานั่นแหละอันนี้ก็ บ่ไปสามารถไปกำหนดได้ดอกแต่ที่นี่ เมื่อเขาก็จะพิจารณาเบิ่งเขาเนี่ยเขาก็จะทำจิตของเขาเนี่ยให้มันสะอาดบริสุทธิ์ บ่ให้เศร้าหมองนะ จึงบ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังพระศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาเนี่ย พระองค์จึงบอกว่าเนี่ยนะ ศาสดาแต่ละศาสดาเนี่ยสามารถสอนให้คนเนี่ย ไปสวรรค์ได้ แต่ บ่สามารถสอนให้คนไปนิพพานได้ อย่าไปปฏิเสธว่าอุ้ยไอ้พวกพราหมณ์ฮินดูเขาบูชาไฟเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่เขาไปสุคติบ่ได้นะอย่าไปบอกจังซั่นนะไปได้โยมแต่เขาบ่สามารถ เข้านิพพานได้แค่นั้นเอง เออต่อมาอีกเขาก็นั่งพิจารณาความตายเขาแล้วน้อมซ้อมเบิ่ง สุดท้ายเขาตายแล้วเขาก็มีความเชื่อว่าถ้าเขาได้อาบน้ำนะได้ชำระกายของเขาเขาก็จะบริสุทธิ์นี่เขาก็มีความเชื่อถ้าเป็นศาสนาอื่นเขาก็บอกว่าล้างบาปของเขานั่นแหละเออบางคนก็สารภาพบาปสารภาพไปแล้วบาปบ่มีแล้ว เออเขาก็มีความเชื่อของเขา เขาก็จิตบริสุทธิ์ในขณะนั้นนะ มันเป็นกลอุบายนะโยมนะมันมันเป็นกลวิธีเป็นกลอุบายในการ หลอกล่อจิตให้จิตบ่มีอุปาทานขันธ์บ่ยึดในสิ่งที่มันเป็นบาป ให้ยึดแต่สิ่งที่มันดี เมื่อยึดในสิ่งที่มันดีมันก็ไปตามสิ่งที่มันยึดนั่นแหละ เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เคยตรัสบอกไว้ว่า เมื่อจิตดวงสุดท้ายที่มันขาดออกแล้วเนี่ย นะมันจะนวงเหนียวมันจะก่อเกี่ยวเอาเอาอันไหนเป็นอารมณ์มันจะไปตามนั้น เหมือนกับจิตของเฮาเนี่ยถ้ามันไปเกาะไปเกี่ยวเอาอารมณ์ความรักความผูกพันเป็นทำให้จิตเศร้าหมอง ตายแล้วก็ตกสู่อบายภูมิ นะมีเปรตมีอสุรกายมีสัตว์เดรัจฉาน นะเป็นต้นนี่แหละ เห็นบ่แต่ถ้าเกิดจิตมันเกาะมันเกี่ยวมันนวงมันเหนียวเอาบุญเอากุศล เป็นที่พึ่งมันก็ไปเกิดบนสวรรค์สุคติ นะถ้าจิตมันบ่เกาะบ่เหนียวเอียง นะมันก็หลุดพ้นไปละ เห็นบ่ ไอ้ตรงนี้แหละอาตมาจึงพยายาม อธิบาย นะอธิบายญาติโยมว่าโยมลองพิจารณาดูเป็นเป็นตามลำดับนะคนใดพี่พิจารณาเป็นไปตามลำดับลำดับเนี่ยปัญญาย่อมเกิดขึ้นโอ้นี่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  เมื่อเมื่อพิจารณาเห็นแล้วมันก็จะย้อนกลับเข้ามาหาตัวเองนะมันเนี่ย ดิ้นไปเพื่อหยัง เมื่อความตายเข้ามาถึงล่ะ สิ่งที่สะสมไว้ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติเป็นข้าวของ เป็นรถเป็นบ้านเป็นลูกเป็นผัวเป็นเมียย่อมต้องทิ้งทั้งหมด จะต้องมีความพลัดพราก นะพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ นะทั้งหลายทั้งปวงไป เนี่ยต้องพลัดพรากต้องทิ้งทั้งหมด เออ นะแล้วก็จะมองเห็นว่าเมื่อเขาจะต้องพลัดพรากแล้ว สิ่งอีหยังแหละเป็นที่พึ่งของเราได้ มันก็เป็นเรื่องของกรรมแหละ กรรม นะก็จะเป็นเรื่องที่ เขามารองรับ ตอนเป็นมนุษย์เนี่ย ตอนที่ยังมีชีวิตมีลมหายใจเนี่ย เราสร้าง กรรมอีหยังไว้บ้าง นะในวันหนึ่งคืนหนึ่ง เราสร้างกรรมที่เป็นฝ่ายกุศล หรือฝ่ายที่เป็นบาปอกุศลอันใดมากกว่ากัน ถ้าคนใดที่ มีศรัทธาในพระศาสนาเนี่ยก็จะบ่ขาดทุน เพราะตื่นเช้ามาเขาก็จะสวดมนต์ไหว้พระทำกับเขากับป่าใส่บงใส่บาตรหรือแม้กระทั่งคนบางคนเนี่ยตื่นเช้ากันมาเนี่ยก็ฟังธรรมะ เออฟังธรรมะถ้าไม่จิตเบิกบานสวดมนต์ก่อนนะ สวดมนต์เหมือนกับสถานีวิทยุบ้านสังคุยเนี่ยตอนตีสี่เนี่ยเนี่ยตีสี่ครึ่งเนี่ยก็จะ มีการสวดมนต์ทำวัด เมื่อสวดมนต์ทำวัดเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีการ เปิดไฟเสียงธรรมะ นะเป็นธรรมะรับอรุณแน่เป็นครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละรูปมาอธิบาย ธรรมะญาติโยมได้ฟัง เนี่ยเขาก็ได้บุญกุศลแล้วนะพอแจ้งแจ้งมาจากน้อยมาเนี่ยทำกับข้าวกับปลาเสร็จแล้วเป็นบ่ล่ะก็เอาข้าวปลาอาหารน่ะ มาทำทานคือมาบริจาคมาจาคะมาใส่บาตรบุญของเขาก็จะเกิดขึ้นเห็นบ่แล้วเมื่อก่อนจะนอนอีกเขากะ สวดมนต์ไหว้พระของเขา แล้วเขาก็ฟังเทศน์ นะฟังเทศน์ฟังธรรมเขาจึงนอน บุญกุศลของเขามันจึงต่อเนื่องต่อเนื่องนะเพราะ พลังศรัทธาในพระศาสนา เนี่ยเห็นบอกบ่ขาดทุน แต่ที่เนี่ยไอ้คนที่ที่ประมาทเนี่ยนะมัวแต่ยึดติดอยู่ในกามคุณเนี่ยก็จะหลงลืม เพราะถือ กามคุณทั้งหลายเนี่ยมันห่อหุ้มไว้ นะถือการงานบ้างถือความรักถือโมหะถืออวิชชาบ้างมันห่อหุ้มไว้ให้ได้ลุ่มหลงไปเสีย เออเวลาจิตเวลาจะนอนก็โอ้ยกราบพระก่อนนอนก่อนบ่ก็บ่ละก็ลงนอนหัวลงนอนหลดหลับเออเมื่อย บางคนไปทำงานมาก็เหนื่อย นะก็เลยบ่ได้ทำนะก็พลาดไปซะโอกาสซะ นี่เพราะฉะนั้นแหละเมื่อเฮามากระตุ้นเรื่องของกรรมเรื่องของวิบากกรรมเนี่ย เฮาจึงจะเห็นเลยว่าตอนเฮายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เฮาทำด้านใดที่มันดีหรือว่าบ่ดีมากกว่ากัน ยกตัวอย่างมันอาตมาเนี่ยอาตมาอาตมาว่าอาตมาบ่ขาดทุนละ หนึ่งละอาตมาสวดมนต์นะทำวัดเช้า ทำวัดเย็นนะ ฟังเทศน์นะฟังเทศน์แสดงธรรมปฏิบัติธรรม เดินจงกรมนั่งสมาธิเมื่อละเล็กเมื่อละน้อยอาตมาก็ทำอยู่จังซี่ล่ะได้บ้างบ่ได้บ้างได้ห้าได้สิบบางเทื่อก็ให้ธรรมะญาติโยมบ้างนะแต่ละคณะแต่ละคณะมา บางคนก็มาทำบุญในช่วง เข้าพรรษาอาตมาก็ลงมาให้ธรรมะคนละห้านาทีสิบนาทีไป นะได้ บอกบุญของเขาไป นี่ จึงว่าอาตมาจึงว่าโยมลองพิจารณาเถอะเรื่องของการ พิจารณาหาอย่างเนี่ยเรื่องของความแก่ เรื่องของความเจ็บเรื่องของความตายเรื่องของความพลัดพราก แล้วก็เรื่องของกรรม มันเป็นสิ่งที่ควรจะพิจารณาอยู่เนืองๆนะเมื่อพิจารณาอยู่เนืองๆเขาเห็นเรื่องของกรรมแล้วบัดนี้ กรรมใดก็ตาม ที่เป็นฝ่ายอกุศล อย่าทำ เว้น อย่าไปยึดอย่าไปเชื่อมัน อย่าไปเชื่อใจเจ้าของนะไอ้คนบางคนเนี่ยมันมีทิฏฐิหลายมันมีตัวอัตตาตัวตนหลาย มันจะยึดร่างกายเนี่ยร่างกายเนี่ยมันสิหวงมากๆเลย มันจะบอกว่าไผมาเว้าให้ร่างกายนี่ก็บ่ได้ไผนินทาร่างกายนี่ก็บ่ได้ มันสิบ่ยอมทันทีเลยโยมเคยเป็นบ่ โยมเคยเห็นบ่ นะเคยเห็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเคยเห็นตัวเองบ่ เวลาถูกนินทาเป็นจังได ฮะถูกเว้าพื้นเป็นจังไดโกรธบ่เกลียดบ่ เออโมโหบ่ บางคนเนี่ยโอ้ยบางครั้งอาตมาก็เคยเป็นนะเพราะอาตมาเคยเป็นมาก่อนอาตมาจึงรู้ดีว่า นี่มันคือผลงานของกิเลส ธรรมะมันเกิดขึ้นมาว่าโอ้ไก่เขาบ่เห็นแน่ บ่มีไผสมบูรณ์ดอกขนาดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ พระองค์เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีทั้งคนรักมีทั้งคนชังพระองค์แสดงสิ่งที่มันมีประโยชน์ไอ้คนที่ไปยึดถือเอาสิ่งที่มันบ่มีประโยชน์เขาก็เกลียดซะ พวกเดรัจฉีพวกนิคนต่างๆเหมือนกับนั่งมาขั้นที่ยากสินะจ้างคน มาด่า นะอยู่ตั้งเจ็ดวันพุ่นนะด่าพระพุทธเจ้า โยมก็ลองนึกภาพลองจินตนาการดูเอาเถิด นะขนาดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังถูกด่าไอ้เล่าเราเป็นไผ โยมเป็นผู้ใดฮะ โยมเป็นผู้ใดโยมเก่งเกินพระพุทธเจ้าอยู่บ่สิบ่ให้ไผเขาด่าเนี่ยเป็นไปได้บ่ เป็นไปบ่ได้บ่แม่นบ่มีคนอื่นด่าก็แม่นลูกโยมล่ะด่าโยมไปขัดกิเลสเขา เออบางครั้งนะอาตมาดูข่าวเนาะ แม่บ่อยากให้ลูกเล่นเกม เออไปถอดสายเกมไปถอดสายชาร์จออกมันสูนกันมา บอกแม่ตายก็มีตายซะอีเฒ่ามาขัดมาขวางเอียงกูวะเออเห็นบ่บางเที่ยก็ถือคนด่านะแต่ลูกด่าเนี่ย แม่บางคนก็เก็บมาใส่ใจกันเป็นทุกข์กับคำด่า แต่ถ้าเกิดแม่บางคนก็บ่ใส่ใจนะเหมือนกับเด็กน้อยเนี่ยเด็กน้อยสองขวบสามขวบด่าแม่เนี่ย แม่เครียดบ่ เอาแม่บ่เครียดเอาลองเด็ก ตอนอายุยี่สิบสามสิบมาด่าดิล่ะเครียดบ่ เอาเครียดเอาทั้งที่เป็นลูกโยมเหมือนกันนะ เอาทำไมถึงเป็นเช่นนั้นอ๋อ เพราะว่าจิตของโยมเนี่ยมันไปเสพไปยึดถ้าเป็นตอนเล็กๆเนี่ยเขาบ่รู้ภาษีภาษาเขาอาจจะเว้าด้วยด้วย ความรู้สึกที่รู้เท่าบ่ถึงกัน เฮาบ่ใส่ใจละก็จบละแต่เมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเขารู้ภาษีภาษารู้วิชาหน้ากินแล้วเนี่ย เมื่อเขาพูดจังซั่นออกมาเนี่ยมันก็เจ็บไปคิดแล้วว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงพูดกับเราเช่นนั้นนะ เออเราเป็นแม่นะเราเป็นแม่เนี่ยคำว่าเราเกิดขึ้นมานะ มีเรามีเขาเป็นคนถือกระทำละ นี่แหละมันจึงกลายเป็นการที่สร้าง นะภพสร้างชาติด้วยอุปทานขันธ์ด้วยการยึด ไปยึด ไปถือ ถ้าบ่ยึดถ้าบ่ถือ บ่ถูกโยม นี่คนไหนที่เข้าใจเรื่องนี้ปุ๊บนี่ก็จะบ่บ่ถือละบ่ซ่าละ นะบ่ให้ความสำคัญละ นะเจ้าอยากเว้าเจ้าก็เว้าไปเจ้าอยากทำหยังเจ้าก็ทำไปเถอะแต่แต่เราเนี่ย เราเข้าใจแล้วเรื่องของกรรมเนี่ยเราจะบ่ขอสร้างกรรม นะคุณอยากด่าคุณสร้างกรรมใครอยากทำดีก็ดีใครอยากทำชั่วก็เรื่องของเขา เหมือนกับพระเทวทัตนะคิดฆ่าพระพุทธเจ้า นะก็เรื่องของพระเทวทัตนะแต่พระพุทธเจ้านะ ถ้าพระพุทธเจ้าพระองค์จะทรงคิดร้ายต่อพระเทวทัตเนี่ย เพียงแค่นึกขึ้นเท่านั้นแหละ พระเทวทัตเนี่ยมับแมบตะโดนแล้ว ตายตะโดนแล้ว เพราะว่าพวกเทวดาหรือพวกอย่างที่เขาพร้อมที่จะ ไปเบียดเบียนพระเทวทัตเนี่ยมีเป็นอันมาก นะแต่ว่าพระองค์บ่บ่ได้มีความคิดอย่างนั้นเลยเพราะว่าจิตของพระองค์เนี่ยเสมอกันทั้งหมด นะพระองค์เนี่ยบอกว่าโอ้ยน่าสงสารเทวทัตเนี่ยน่าสงสาร เออเธอหวังแค่เพียงลาภสักการะเพียงเล็กน้อย อยากปกครองคณะสงฆ์ อยากเป็นใหญ่ ในในโลกมนุษย์นี่แต่เธอต้องทำกรรมหนัก เออเธอยอมทำกรรมหนัก นะแต่เธอบ่ยอมละกิเลส นะพระพุทธเจ้าก็ปล่อยไป พระเทวทัตมีความเพียรขนาดไหนอาตมาเคยไป ภูเขาคิชฌกูฏมันสูงนะโยมมันลากชันเนาะ นะสมัยก่อนเนี่ยมันบ่ได้มีอันทางปูนเนาะมันก็เป็นแนวสั้นๆเนี่ย เออเขาก็เฮ็ดไอ้สโลปขึ้นไปนั่นแหละตอนอาตมาไปประเทศอินเดีย เอออาตมาก็นึกภาพโอ้นี่เขาใกล้นะเขาก็บอกว่า นี่ จุดพักตรงนี้ล่ะ เป็นสถานที่ที่พระเทวทัตกลิ้งหิน อยากให้ทับพระพุทธเจ้าอยู่เขาคิชฌกูฏ เออเขาก็ชี้บอกนะบ่รู้จริงว่าจริงละแต่มันก็เป็นภูเขาลูกเดียวกันนั่นแหละ เพราะว่าภูเขาลูกนั้นยังยังคงอยู่อยู่ เขาไปกราบเขาก็ไปกราบอยู่บนภูเขานั่นแหละเพราะว่าภูเขาเนี่ย แม่นผ่านไปแล้วมา สองพัน กว่าปีมันบ่ได้หายนะโยมมันบ่ได้แปลนเอิดเติด มันบ่ได้อันจมลงดินนะมันก็ยังสูงเพราะมันสูง นะที่นี่ก็อาตมาก็พิจารณาดูโอ้นี่แหละ คนที่เขามีความคิดชั่วเนี่ยเขาอยากทำกรรมชั่วก็เป็นเรื่องของกรรมของเขา สุดท้ายแล้วก็แม่นเป็นความเป็นจริง เออเพราะกรรมวิบากเขาที่เขาสะสมไว้ มันมากขึ้นมากขึ้นมันหนักขึ้นหนักขึ้นสุดท้ายแผ่นดินก็บ่สามารถรองรับได้ นะถูกแผ่นดินสูบไปกินในเมืองนรก เพราะวิบากกรรม ที่เกิดจากความคิดที่เกิดจากการกระทำของตัวเอง มันสะสมมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไว้ นี่แหละคนใดที่ฉลาดแล้วให้พยายามถ่ายถอนออกไปอย่าไปยึดไปถือไปซ่าบ่ต้องไปสนใจ นะมีสติอยู่กับปัจจุบันก็พอแล้วเหมือนกับหลวงพ่อวิระท่านย้ำอยู่เสมอ นะการปฏิบัติเนี่ยให้ระวังตัวกูให้ระวังตัวตน นะให้มีสติอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีก็พอแล้ว นะบ่ต้องให้ปัจจุบันของเฮาเศร้าหมองนะ อดีตที่มันผ่านมาพยักด่ากับเรื่องของเขาเขาด่าเขาก็สร้างกรรมของเขา เขาทำบ่ดีก็เป็นเรื่องของเขาไปให้เฮามีสติอยู่กับปัจจุบันก็พอแล้ว ตามสอดส่องเบิ่งปัจจุบันเจ้าของเนี่ยให้ดีที่สุด นะผู้ใดรักษาปัจจุบันได้ผู้นั้นก็จะมีโอกาสที่จะนะพ้นจากนะทุกข์ไปได้แต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่มีโอกาสนะที่ปฏิบัติ นะบ่มีโอกาสได้ศึกษาตรงนี้ก็จะ สูญเสียไปละ นะว่าโอ้ยเฮาเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยพลาดซะละ นะอุตส่าห์เกิดขึ้นมาในประเทศไทยนะเป็นเมืองพุทธ นะแต่สุดท้ายเฮาก็บ่ได้มาปฏิบัติในรูปรอยแบบนี้ก็ นะก็คงพิจารณาดูเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เก็บไปคิดพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะ เอาเอาละนะโยมอาตมาพูดมาเห็นว่าสมควรแก่เวลา ขอยุติการนะอนุโมทนาคาถา นะไว้แค่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านพบกับรายการธรรม